นซื้อผักกรอบมานะคะ เดี๋ยวเราจะมากินพร้อมกันว่ามันจะอร่อยไหม อันนี้น้ำถุงใหญ่อยู่นะคะ น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวใหญ่อยู่นะ ถุงใหญ่อยู่นะคะทุกคน ถุงใหญ่นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ผักกรอบนะคะ มาเดี๋ยวเปิดก่อน มัน มันสิแซ่บบอ สั่งมาตั้งแต่วัน ตั้ง สั่งมาหลายวันแล้วนะคะ แต่เพิ่งจะเปิดกินนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ ดู ทุกคนดู ว้าว โอ้ ได้เยอะอยู่นะ สองร้อยห้าสิบ กรัมได้เยอะอยู่เด้อ อันนี้กันชื้น อืม ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย มาชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหม เก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่ทันได้เหม็นนะคะทุกคน อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันเหลืองนี่มันคืออะไรอ่ะ ชิมอันนี้ก่อนนะว่ามันคืออะไร อืม ยังกรอบอยู่นะคะ ยังกรอบอะไรอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันแครอทบ่หึอืม มีพุทราด้วย พุทราไม่กรอบนะคะ พุทราแต่เหนียวๆนิดนึง พุทราไม่กรอบนะคะ เหนียว อันนี้เนี่ยจะมันม่วนเลยเหรอ พุทราไม่อร่อยนะคะ ไม่ไม่อร่อย พุทราไม่อร่อย อืม อันนี้ก็แข็งเกินไปอ่ะ ฟันแตกได้ค่ะ แข็งมาก เอาไว้ก่อนนะ มันเหนียวเกินไปอ่ะ อืม อันนี้กินได้ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน แตงกวาหมูอันนี้น่าจะเป็นแตงกวา อืม แตงกวากินได้ กับอีแท่งเนี้ย อันนี้คือมันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แครอทหรือเปล่า อืม กระเจี๊ยบก็กินได้นะคะ อืม ขนุนกินไม่ได้เลยนะคะ นอกจากว่าด้วยความเราเอามาไว้หลายวันแล้วเพิ่งจะกินนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่กรอบเนาะ สั่งมา สั่งมาไว้ไว้สักสามสี่วันแล้วถึงจะเอามากินนะคะ อืม อืม ขนุนกัดไม่ได้ อืม เป็นรอยฟันเหมือนนะคะ อืม กัดไม่ได้ อันนี้เห็ดนะคะ น่าจะเอามาไว้หลายวันแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยไม่กรอบแล้ว อืม เห็ดก็ยังกินได้อยู่นะคะ กรอบอยู่ อืม กรอบอยู่นะคะ อันนี้กล้วย กล้วยแข็งไปนิดนึงค่ะ อืม อร่อย เหลืออะไรยังไม่ชิมอีก อันที่กินได้และอร่อยนะคะ คืออันนี้ ลูกนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ จำชื่อมันไม่ได้ แล้วก็มีกระเจี๊ยบที่กินได้นะคะ มีกระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบแล้วอันนี้แตงกวาเหรือมั้ง มีกระเจี๊ยบแตงกวานะคะ ที่กินได้นะคะ ที่อร่อย เห็ดก็กินได้นะคะ อันนี้ อันนี้เห็ดก็กินได้อยู่ เห็ดก็กรอบอยู่นะคะ อืม มีสี่อย่างนี้ที่กินได้นะคะ นอกนั้นก็ไม่อร่อยแล้วก็กินไม่ได้ นี่สี่อย่างนี้อร่อยนะคะ กระเจี๊ยบ แตงกวา แล้วก็เห็ด แล้วก็อันนี้เรียก เรียกลูกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ อร่อยอยู่สี่ สี่อย่างนี้ ส่วนอัน อันอะไรนะ อันที่มันเป็นหนามๆอะ ชื่อจำชื่อไม่ได้อะ แล้วก็อันนี้มันม่วนก็กินไม่ได้ แข็งเกินไป พุทราก็กินไม่ได้นะคะ พุทราก็เหนียวเกินไป เอาขนุน จำได้ละขนุน ขนุนก็กินไม่ได้ อันนี้ก็แข็งเกินไป กินไม่ได้ อืม อันนี้ส้ม อืม ส้มมันกินได้อยู่ค่ะ แตงกวา ถ้าใครสั่งแยกก็สั่งแยกก็น่าจะอร่อยกว่านะ หลายๆก็กระเจี๊ยบอร่อยสุด กระเจี๊ยบกับแตงแตงกวาเนี้ย อร่อยสุดค่ะ อืมกรอบ มันม่วงแข็งมากเลยไม่กล้ากินเลยกลัวฟันแตก อันนี้หนัง มันฝรั่งบอก ลองอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ลองดูอีกชิ้นหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง อืม เริ่ม มันน่าจะเก็บไว้นานหน่อยเนาะ เพราะสั่งมาประมาณไว้ทิ้งไว้ประมาณสี่ห้าวันแล้วค่อยกินอ่ะ ชิ้นนี้พอกินได้ค่ะ อร่อย ชอบ ชอบอันนี้กับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบได้มาแค่ลูกเดียวค่ะ กระเจี๊ยบอร่อยนะ แต่ได้มาลูกเดียว ได้มาแค่อันเดียว แข็งจริงๆนะ กัดไม่ได้เลยกลัวฟันแตก อันที่อร่อยก็หมดหมดแล้วนะคะ เหลือแต่อันเนี้ยมันไม่อร่อยอะ ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยเลย สีม่วงนี่ มันม่วงนี่กัดไม่ได้เลย กัดไม่เข้า สรุปว่าของอร่อยนะที่ชอบนะ มีกระเจี๊ยบ เห็ดก็กินได้อยู่นะคะ กระเจี๊ยบอร่อยสุด แต่มันกรอบแล้วอร่อยสุด แล้วก็มีแตงกวา แตงกวาก็อร่อย ไอ้สองอย่างนี้มันไม่อร่อยอะ แล้วมันก็แข็งมากด้วย มันเนี้ย แข็งมาก กัดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็พอกรอบอยู่แต่มันไม่อร่อยเลย น่าจะแครอทมั้งเนี่ย ถ้าใครอยากกินก็เดี๋ยวฝากร้านไว้ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าถ้าจะสั่งน่าจะสั่งแยกได้นะคะ สั่งกระเจี๊ยบมันน่าจะอร่อยสุด ชอบชอบสุดก็คือกระเจี๊ยบกับมันกรอบ กรอบกับมันดี นอกนั้นก็ไม่ได้เนี่ย ขนุนก็มีแต่รอยฟันกัดไม่ขาด มันม่วนก็กัดไม่ขาด กรอบเกินไป แข็งเกินไป ใครอยากกินก็กดใต้คลิปเอาเนาะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ